นี่ผมติดหมอหรอมา นั่นครับ ผมทำได้นะ
โอนอย่างนี้ดีกว่า ถ้าพี่หนูนุ้ยทำขวัญนาคให้ผมได้แล้ว พี่นุ้ยจะได้รับเงินนะผมจะมอบเป็นค่าตอบแทนให้กับหมอขวัญ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ผมว่ากลัวไม่เสียใจไอ้หนูนุ้ยทำผมลงเลยคนสมมติว่าผมเป็นนาคเพื่อไอ้หนูนุ้ยทำจับล้อม
ได้
ลองดูพี่เท่งนะลองดูพี่นุ้ย
ครับสมมติมึงเป็นนาคนะ ลองแลลองแล
ทำนะ
ปนาค
เดี๋ยว
ช่วย แล้วมาตั้งหน้าบูไหมมั้ง ว่าใจนักนักแกกู หน้าบูพี่ เดี๋ยวตั้งหน้าบูก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต ห้ารังห้าตัวไอ้ร้อยลูกนกเขา สัมมาสัมพุทธัสสะ มโนกรรมจี
มโนกรรมจี
วจีกรรมจาม
วจีกรรมจาม
ปลูกรรมจิบ
ปลูกรรมจิบ
ตอมกรรมยีจิบเดี๋ยวที่ ตำกว่าอะไรกันข้าวกับตม หม้อกุมต้องข้าวนะ ลองแลลองแล งั้น ต้องทำใบซี่ไหมฮะทำใบซี่ไหมคำเดียวทำใบซี่เลย ใบซี่ต้องทำตั้งตี 3วันเย็นนู่นนะ คนตี 5
ไม่ใช่ใบซี่โมง
แต่ทำอันนี้สิตรงนี้ ทำอันนี้กันได้ นะ
พ่อนาคเอ้ย
ซอยอยากกันเนี่ย ไม่ใจเรียกมึงกูทำควันเด้
โอ้ พ่อนาค
ตั้งใจ
พ่อนาคเอ้ย
ตั้งใจนะพ่อนาค จะอ้างอิง ชุมนุมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มารับรู้ว่าลูกผู้ชายไทยลูกผู้ชายไทยเราครบ3แบบก็สมบูรณ์แล้ว เกิดเป็นผู้ชาย ได้บวช ได้ไปทหาร แล้วก็ได้ตาย นั่นถือว่าเป็นชายสมบูรณ์ แต่พอแค่ได้ตายไม่งั้นไม่เป็นชายสมบูรณ์บางทีอาจจะตัดสินใจเป็นตุ๊ด จิตใจของมนุษย์มันไม่แน่ ไม่เชื่อนะธรรมาก็ไม่เชื่อนะบางครั้งอาจจะคิดแปลกๆ
จีจี วันนี้วันดี จะชุมนุมรุกแมงดาจากผ่านคว้าตุราธานีเดี๋ยว
จุ่มเทวดาไม่ใช่จุ่มนุ่มแมงดา แต่เจ้าว่าเจ้าหนักจอบตีหม้อไม่เหรอ
ไอ้จอบมันจอบนะแต่ว่าปักกี้จุ่มเหรอ
ไม่ต้องจุ่มเหรอจุ่มปรับลงมาเนี่ยจุ่มหนัง เอาเนี่ยจุ่มมาตั้งแต่ตา
พ่อนาคเอ้ ยพ่อนาค ชีวิตก็ลำบากจะหนักหนา ก่อนจะได้เกิดเป็นมนุษย์ สุดอย่างอนาถาหมอจะกล่าวมาย้อนเป็นกลอนไป ครั้งแรกพ่อเจ้านาคได้กับแม่เจ้านาค พ่อเจ้านาคลากแม่เจ้านาคตอนที่กลับมาจากแลนังชาย นั่นผู้รู้ แม่เต้าหลายกว้างเลยกูเจอเป มาได้เจียเป็นผัวเมียกันในป่าใจ แต่เจ้านาคยังไม่ได้เข้าไปอยู่สู่คันละพัง ซอยไม่ติดเร็วเด็ก อ๋อ มันจมหูเดี๋ยวกู ครั้งที่สองพ่อเจ้านาคก็ประคองจวมโจด โกดไม่ห่างรักแต่นางหลักนะ ได้เจียกันลูบๆคลำๆกันที่นำหน้าต้องเจ้านาคเอ้ยไม่ร้องไห้ เจ็บเจียนตาย ในชีวิต มันจะผิดตัดใจ แม่เจ้านาคก็คลื่นเหียนอาเจียนพ่อเจ้านาค ไปห่างไกลก็หาไม่อยากกินอะไร ก็